แนะนำคุณครูชาคริตของเราก่อนที่ไปที่มานะคะ คุณครูชาคริตเคยเป็นพิธีกรนะคะ เป็นเรื่องนักจัดรายการอยู่ที่คลื่น เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า และ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้านะคะ
คนเสื้อแด
อ่า
ง
แล้วก็ก็มีใบประกาศนะคะ ประกาศ นักจัดรายการมานะคะ มีใบประกาศมาได้ใบประกาศเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นคุณครูสอน ร้องเพลงด้วยนะคะเป็นครูสอนร้องเพลงก่อนที่จะมาตรงนี้ก็เป็นครูสอนร้องเพลงแล้วก็แต่งเพลงมาก่อนแต่นี้ที่นิพาพรไม่แจ้งก็เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องจะต้องมาแจ้งตรงนี้ก็คืออยากให้พี่น้องทราบว่าณตอนนี้ ท่านเป็นคุณครูสอนมาก่อนนะคะสอนเพลงสอนอะไรมาก่อนนะคะตอนนี้ก็คือต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่ให้การต้อนรับคุณครูชาคริตใน
ลงหันไปใส่
ในการสอนเต้นแล้วก็สอนร้องของเรานะคะ เราจะรับใช้พระเจ้าไปด้วยกันถูกต้องไหมคะเอเมน ทีมลูกทุ่งคริสเตียนของเราจะก้าวหน้าไปด้วยกันนะ
อาเม
เออก็เชิญคุณครูค่ะ
ก็สวัสดีพี่น้องอีกท่านวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็
ไอ้หยาดทิพย์ก็มาขึ้นมาไอ้หยาดหยาดทิพย์มาเอาอาเมน
อีกเช่นเคยนะครับ <laughs> มาแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
วันนี้เต็มห้องเลย
แม่
วันนี้ถือว่า
สักหน่อยจะได้ใช้ห้องใหญ่แล้วมันจะเต็มเลย
วันนี้ถือว่าพี่น้องที่เข้ามาใหม่โชคดีด้วย <laughs> มีข้อสอบเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ
เอาปากกาให้เรา
ถ้าไปใหญ่
ข้อสอบนี้ แต่ก่อนที่ ก่อนที่จะทำข้อสอบกันนะครับ คุณครูก็อยากจะ
นาวี
มาย้ำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บางท่านก็ไม่ได้มาเนาะ ในการที่จะเป็นสาวกผู้รับใช้ ในใน คอร์สของคุณครูเองนะครับ ก็เกี่ยวกับผู้รับใช้นะครับ จากที่เราเป็นผู้เชื่อมาแล้ว อย่างที่คุณคุณป้าไก่บอกใช่ไหมเชื่อพระเจ้ามาหลายปีแล้ว แต่ผู้รับใช้ คือสาวกของพระเจ้า ตรงนี้คือห้องนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับสาวกนะครับ
นักเรียนก็ได้คือเขาเขียนของได้
สาวกผู้รับใช้แล้วก็ออกไปประกาศ แล้วก็หลายๆท่านก็เป็นผู้ประกาศที่เก่งแล้วตอนนี้แต่ว่า ยังมีวิธีการที่เราจะประกาศแบบไหนให้ต่อต้าน ไม่ใช่ต่อต้านคือว่าเราสามารถที่จะโต้แย้งโต้ตอบให้กับผู้ที่เขาถามเรานะครับ เพราะถ้าเราไม่มี เรียกว่าอาวุธ เราก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้เขาได้
เรามีอาวุธ
บางทีเราไปประกาศปั๊บเขาถามกลับมาเราไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ย ไม่รู้ฉันอ่านคัมภีร์ฉันลืมหมดแล้ว <laughs> แต่มีหลายๆคนไม่ได้อ่านคัมภีร์แต่สามารถที่จะประกาศได้นะครับ เพราะฉะนั้น พระเจ้าจะประทานสติปัญญาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ คุณครูไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องประกาศเหมือนกันหมด หรือต้องทำเหมือนกันหมด สาวกหลายๆท่านก็จะ ก็เรียกว่า
ฟังให้บอกไหม
แต่ละคนมีของประทานไม่เหมือนกันนะครับ อย่างคุณวิภาดาก็ร้องเพลงได้นะครับ แล้วก็เต้นได้ ด่าหลานก็ได้ด้วย เราเล่นนะครับ
ได้หลายอย่างแย่
แล้วก็ <laughs> คุณป้ามาก็ดูแลลุงนะครับ ลุงลุงลุงอะไรลุงสะอาดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คุณพี่สงัด ตอนนี้ก็มีความรับผิดชอบมาก แขนเดียวก็ยังมาร่วมเต้นกับเราได้นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เสริมกำลัง มีหลายๆเคสที่เรานั้นประกาศโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ โดยการที่เราเจ็บป่วยนะครับ อย่างคุณพรเองก็ป่วยมาตั้งแต่แรกๆนี้ ถ้าคุณป้ามาเห็นก็ ไม่เหมือนตอนนี้นะครับ ตอนแรกจะ ดำแล้วก็ผอมมาก เพราะเขาต้องฟอกไตนะครับ สามปีแล้วนะที่ฟอกไตมา แต่พระเจ้าเสริมกำลังนะครับ ก็ประกาศผ่านทางการรักษานะครับ ไปที่ไหนก็ประกาศเรื่องนี้ เรื่องพระเจ้าดูแล ส่วนคุณพี่วิไลก็ประกาศในซอยจนในซอยจะปิดซอยเลี้ยง
อายุแปดสิบ
อายุแปดสิบใช่ไหม
เจ็ดสิบแปดสิบเรียกยาย
เรียกยาย ขอบคุณพระเจ้านะครับ
พระเจ้า
แล้ว วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับ อภิกิจนะครับ มีของขวัญวันเกิดมาให้ด้วย เข็มขัดใส่เลยนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ก็มีกระเป๋าตังค์ก็ขอพระเจ้าอวยพรกับเกินพิจิตนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราก็จะอธิษฐานวัน
อธิษฐานเผื่อวันเกิด
กับกับคุณป้าสงัดด้วยนะคะเพราะวันเกิดของท่านทั้งสองคนเลย
ได้ได้ครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำข้อสอบนะครับ ก่อนอื่นคุณครูอยากจะ ถามนิดนึงนะครับว่า พี่น้องเชื่อพระเจ้า เดี๋ยวครูไม่ถามเราว่ากี่ปีแล้ว ตอนนี้บางบางบางอย่างที่เราต้องเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ อย่างสมมติว่าเราไปประกาศมีคนถามเราว่า คำถามแบบง่ายๆนะครับก็ถามว่าใครเป็นคนสร้างโลก
พระเจ้า
พระเจ้าเห็นไหมทุกคนตอบได้ใช่ไหม แล้วพระเจ้าสร้างโลกยังไง
ด้วยพระวาทะ
อ่าด้วยอะไร
ด้วยพระคำของพระเจ้า
ด้วยพระคำของพระเจ้าใช่ไหมครับ
พี่มาบอกว่าทักเอาที่ใครอยู่
พระเจ้าทรงทรงอะไร ทรงทรงเนรมิต
ทรงเนรมิตสร้างโลก
สร้างโลกนะครับด้วยด้วยคำพูดคือเหมือนถ้าเราใช้ภาษาเราคือคำพูดโดยวาทะก็ถูกนะครับแล้วก็ด้วย คำพูดโดย ความคิดของพระเจ้าเองเราไม่มีใครไปเสริมความคิดให้พระเจ้าสร้างเพราะฉะนั้นมนุษย์ไม่สามารถที่จะสร้างได้ ลิงก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนได้ด้วยเช่นกันนะครับ มีใครหน้าตาเหมือนลิงไหมในนี้ ไม่มีเนาะ มีคนเดียวนะ ส่วนส่วนเหมือนลิง เพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจตรงนี้ว่า มนุษย์เราไม่ได้เกิดมาจากลิงนะครับ ลิงอะไรจะสวยจะหล่อขนาดนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมีผู้สร้างนั่นเองก็คือพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงสร้างเรามานะครับ แล้วพระเจ้าสร้างโลกใช้เวลากี่วัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน เจ็ดวันใช่หรือเปล่า <laughs> เห็นไหม
หกวัน
นี่แค่พื้นฐานนะครับแค่พื้นฐานจริงเพราะเราต้องมา มาคิดกันใหม่ทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วเราอาจจะเข้าใจผิดไปนะครับเราย้อนกลับไปอ่านปฐมกาลแล้วก็กลับมาอ่านบททุกวันที่เราอ่านอยู่เราก็จะลืมปฐมกาลไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละเบื้องต้นที่เราจะไปเจอก็คือว่าใครสร้างโลกล่ะนะ พระเจ้าเห็นไหมพระเจ้าผู้ทรงสร้างแล้ว มนุษย์เกิดมาได้ยังไงเห็นไหม
ปั้นเรามาจากผงคลีดิน
ถูกต้องนะครับตบมือให้กับคุณวิจิตรนะครับ นี่คือปฐมกาลนะครับ ผู้สร้างโลกแล้วก็สร้างในใช้เวลาทั้งหมดก็คือ กี่วัน
หกวัน
หกวัน วันที่เจ็ด
พักผ่อน
วันที่เจ็ดพักผ่อนก็คือการนี่คือวันที่เจ็ดที่เรามากันคือวันที่เจ็ดมาร่วมฉลองคริสตจักรนั่นเองนะครับคริสตจักรหมายถึง
พวกเรา
อ่ะ
พวกเราเป็น
คน ช่วยกันตอบ
เป็น
ร่างกายร่างกาย
เป็น
คริสตจักรคืออะไรอ่ะ
คือร่างกาย
หมายถึงหมายถึงส่วนรวมที่คนจะมาหาพระเจ้าในวันสะบาโต
ถูกต้องนะครับก็คือเป็นส่วนรวมคริสตจักรก็คือพวกเรานี่แหละเป็นคริสตจักร
ตัวเราตัวเรา
ใช่แล้ว
ตัวเราต้องเป็นค่ะตัวเรา
ครับนี่คือถ้าผู้เชื่อใหม่ก็จะเรียนรู้ในบทบทบทนี้บทนี้ส่วนเราผ่านมาหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็จะเป็นสาวกนะครับสาวกติดตามพระเยซูมีกี่คน
สิบสอง
สิบสองคนเราอยากเป็นสิบสองคนไหม
อยาก
ดูในนี้เกินยัง อ่ะดูนี้เกินยัง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้าอ่ะเราเป็นสาวกสิบห้าคน อ่าก็ตบมือให้กับตัวเองนะครับที่เราจะเป็นสาวกนะครับผู้รับใช้นะครับเพราะฉะนั้นสาวกจะ ทำยังไงจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าได้นะครับ นี่แหละที่ที่ครูจะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลประกาศใช่ไหมอันนั้นผู้ใหญ่บ้าน
ฮัลโหลกินข้าวนำกันเด้อ
ก็การที่เราประกาศมีมีหลายอย่างครับแม้กระทั่ง การแต่งกายของเรานะครับอย่างที่สัปดาห์ที่แล้วครูสอนเรื่อง การแต่งกายนะครับ มีไหมครบยัง
เอาครบมาครบ
เขียนไม่เป็นอ่ะ
การแต่งกายนะครับ
เขียนไม่เป็น
ครบแล้วค่ะครบ
ข้อที่หนึ่งการแต่งกายเราแต่งกายใช่ไหมแต่ละคนแต่งกายเป็น
เราแต่งกาย
เป็นนางฟ้าเลยนะครับ
เรียบร้อยนะคะ
แล้วขั้นต่อไปคือยิ้ม ยิ้มไม่เสียตังค์แล้วก็ยกมือไหว้ทักทายนะครับก่อนที่เราจะประกาศไม่ใช่เข้าไปถึงแกรู้จักพระเจ้าไหม อย่างนี้ไม่ได้นะไม่ถูกต้อง ถ้าแกไม่เชื่อพระเจ้าแกตาย อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้เราต้องไปแบบถ่อมนะครับ
เราต้องถ่อมตัวลง
วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์เอ็มมา เทศนาเรื่องสาวกพอดีเลยเรากำลังเอ๊ะ กำลังจะเดินทางในการรับใช้แบบสาวกพอดี อาจารย์เอ็มก็มาเทศนาพอดีขอบคุณพระเจ้านะครับ นั่นแหละอาจารย์เอ็มเทศหมดแล้วผมก็เลยไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
สงกรานต์
เพราะสาวก
สงกรานต์ ทีมเราจะไปไหนประกาศ
สงกรานต์นี้ยังยังไม่มีงานตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่า
ยังยังไม่มียังไม่มีงาน
ยังไม่มีออเดอร์นะครับ
แล้วแต่พ่อสั่ง
แล้วแต่พ่อสั่ง
ให้แต่พ่อสั่งอย่างเดียว พ่อสั่งก็แวบเดียวไปเลย
เดี๋ยวนะก่อนที่จะทำข้อสอบเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ก็ เรื่องของการเรียนรู้แล้วก็เบื้องต้นนะครับก็มีประสบการณ์แล้วก็ การใช้ชีวิตของสาวกการประกาศข่าว คุณครูก็ไม่ใช้เวลาเยอะก็เพราะว่าเราต้องทำข้อสอบครับข้อสอบจะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง <laughs> ไม่ถึงนะครับเดี๋ยวครูจะเปิดเพลงไว้ประมาณสามเพลงนะครับถ้าใครทำเสร็จแล้วก็ รีบนำส่งครูแล้วก็เออเดี๋ยวย้ำก่อนห้ามลอกกันนะครับ
โอ้โห
ห้ามลอกเด็ดขาดถ้าใครลอกคือตัดคะแนนนะครับจะให้มา
โอ้ยไปสูงกับบ้านของเฮา
เต้นคนเดียว
แล้วแล้วไปส่ง
กับบ้าน
ที่ไหนคะคุณครู
ส่งที่เลยค่ะ
ส่งส่งที่นี่ครับ ไม่ต้องส่งไปรษณีย์แล้วส่งที่นี่เลยเดี๋ยวนะก่อนจะ
โอ้ยนึกว่าแต่แสบกับบ้าน
ก่อนจะทำข้อสอบใครที่รับข้อสอบไปแล้วอย่าเพิ่งดูนะครับ ให้คว่ำไว้ก่อนคว่ำนี้ไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งดู เดี๋ยวครูจะบอกว่าเริ่มทำค่อยกางออกมาอ่านนะครับเพราะว่า โอ้โหมันยากมาก
เดี๋ยวพี่ขอดูหน่อย
มันยากเหรอ
ยากเพราะฉะนั้นครูต้องบอกว่าห้ามลอกกัน
ไม่ยากหรอกมันเป็นข้อเป็นข้อกอกอไก่ขอไข่ให้เราลอก
แต่ละคนจะมีเขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับข้อสอบนี้ พยายามอ่านข้อสอบให้เข้าใจแล้วก็ทำตามข้อสอบ บางครั้งข้อตอบคำตอบอาจจะไม่มีในนี้นะครับก็เดี๋ยวครูจะถาม ถามหลังจากที่ตอบเสร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้ครูพรแจกนะครับ อย่าลืมนะครับคว่ำไว้ก่อนนะครับ
ผู้ชายก่อนคนแรกนะคะความมากเลยค่ะพี่
พลิกพลิกหน้าไว้ก่อน พลิกไว้ก่อนพลิกไว้ก่อน
อ่า ความมากเลยนะคะ
เดี๋ยวครูจะให้ทำแล้วก็
โอ้ยตัวเล็ก
ใครที่เสร็จแล้วก็
โอ้ไม่ตา
มาส่งครูได้เลยนะครับ
ไม่เห็นหน้า
คนที่ทำเสร็จแล้วห้ามบอก
ไม่ได้เอาแว่นมา
ห้ามห้ามบอกเพื่อนนะครับถ้าบอก
ตา
ห้ามลอกกันง่ายๆห้ามลอก
ห้ามลงเออ
คุณครูไม่ให้ลอกเลยเหรอ
ลอกไม่ได้เพราะว่าทุกคนรู้จักพระเจ้ามาก็หลายปีแล้วใช่ไหม
เขียนชื่อด้วยนะคะเขียนชื่อใส่ใส่กับอันนี้ด้วยนะคะเขียนชื่อใส่กับใบใบสอบด้วยนะคะเขียนชื่อใส่กับใบสอบด้วย
เพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ในใจของทุกคนนะครับ
ชื่อเล่นเหรอ
ชื่อเล่นก็ได้ชื่อจริงก็ได้
แว่นตาก็ไม่ได้เอามาด้วย
ใส่ตามแว่นตาไม่ได้เอามา
อ๋อ
ไม่เป็นไร
เขียนชื่อ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเขียน
เดี๋ยวถ้าครูบอกว่าพร้อมแล้วค่อย
ป้าไม่ได้เอาแว่นมา
กางข้อสอบออกนะครับ
ไม่เขียนให้นะไม่ดำมือเดียวเขียนให้เขียนให้
เราจะทำพร้อมกันห้ามโกงกันนะครับ
นะคะ อ่าอ่า
แว่นอยู่ข้างล่าง
ถ้าใครโกงครูไม่เห็นแต่พระเจ้าเห็นนะ
อันนี้นะคะเหลือนะเหลือนะ
พระเจ้าอยู่นำ
เหลือนะ อ่ะ เหลือ
อ่าทุกคนได้ข้อสอบครบไหมครับครบคนไหม
ครบครบค่ะครบมาแล้ว
ครบเหรอทำมาพอดีเลยเหรออ๋อเหลือใช่ไหม
ชื่อเล่นก็ได้
อ่ะเหลือค่ะเหลือมันมีอยู่สิบเจ็ดใบ
เหลือจะทำอีกไหมตัวเล็ก
วงกลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดูข้อสอบเมื่อกี้ครูบอกว่าไง อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู
เอานักเรียนฟังหน่อยสิคะอย่าเพิ่งดู
อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอย่า
ว่าเป็นหยังดอก
ค่ะ
เพิ่งดู
สิเขียนซื้อ
ปิดไว้ก่อนค่ะ ปิดไว้ก่อน
ทุกอย่างอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวครูจะเปิดเพลง
เขียนชื่อข้างหลังแล้วก็เขียนได้ค่ะ
ครูจะเปิดเพลงไปแล้วก็ทุกคนก็
ข้างหลังนะคะ
ค่อยกางออกมาแล้วครูจะบอกว่าให้ทำนะครับ
เดี๋ยวค่อยปิด กันลืม
แล้วถ้าทำเสร็จแล้วยกขึ้นก็เดี๋ยวครูเดินไปหยิบนะครับไม่ต้องเดินมาก็ได้ เดี๋ยวจะชนกัน <laughs> เพราะว่าอาจจะเสร็จพร้อมกันอย่าลืมนะครับห้ามลอกกันนะครับ ครูพรก็ยังไม่รู้ข้อสอบนี้นะครับเพราะผมเก็บไว้ในเซฟอย่างดี <laughs> ไม่ให้ดู
อ้าว
อ้าว
อยู่บ้านเดียวกันไม่ให้ดูได้ไง
พร้อมไหม
ไม่ได้ดูนะหนูไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นจริงๆ
ไม่ให้ดู
เหรอคะ
เออแกเก็บ
เขาใส่เซฟไว้
เพราะว่าถือว่าต้องทำพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
เราเป็นสาวกของพระเจ้าหรือยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้วใช่ไหมเป็นแล้วขอเสียงหน่อยสาวกของพระเจ้า พร้อมที่จะทำข้อสอบไหม พร้อมเดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันก่อน ขอสติปัญญาจากพระเจ้าก่อนก่อนที่จะทำข้อสอบนะครับ สาธุการพระบิดาพระยาเวห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่มาร่วมกันในวันนี้เพื่อที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ในวันข้างหน้าแต่วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะทำข้อสอบกันขอพระองค์ทรงอวยพรแล้วก็เสริมสติปัญญาเจิมความคิดเจิมสติปัญญาความรู้ความสามารถและ พี่น้องที่จะได้ทำข้อสอบอย่างถูกทุกข้อแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นทำด้วยความตั้งใจขอพระองค์ทรงอวยพระพรอย่างเต็มล้นเสริมกำลังเสริมสติปัญญาสาวกทุกท่านขอทุกท่านกางข้อสอบออกมา
เจ้าให้เป็นหัวเลย
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าลงมือทำได้เลยครับ
ไม่มีแว่นมองไม่เห็น
อย่าลืมนะห้ามลอกกันนะครับ อ่ะเพลงแรกเริ่มแล้วนะครับ
เขียนชื่อนามสกุลเขียนชื่อนามสกุลด้วย
โอ้ยจะเขียนตรงไหนเนาะไป
เนี่ยตรงที่ขีดนะคะที่
ตรงที่ว่างค่ะตรงที่ว่าง
เอาห้ามบอกกัน <laughs> บอกกันบอกกัน
ไม่
มันมองไม่เห็น
อาพรสิงแสง
อ่านข้อสอบให้ดีนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ มีเวลาแค่สองเพลง
คุณไม่รับเชื่อ
เดี๋ยวแถมใหม่ก็ได้เพลง อย่าลืมนะครับถ้าเสร็จแล้วก็ส่งครูได้เลยนะครับ อ่านให้ดีคำไหนที่ไม่มีคำตอบก็ไม่ต้องตอบนะครับ เอาครูจะนั่งรอดูรอดูคนลอกกันก่อน
มีแว่น
ชีวิต ที่พระเจ้าให้มา ครับขีดได้ครับรู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ขอมอบทั้งหมดไว้ ให้กับถ้าทำไม่ได้ก็อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับคำตอบอยู่ที่พระเจ้า แก่กางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ห้ามถามกันห้ามถามกัน ห้ามถามกันห้ามถามกัน ร้อนจากเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้และจะทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประสานความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา อ่านข้อสอบให้ดีนะครับ ใช้สติปัญญา แต่กางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้ต้องทำให้หมดด้วยนะครับ
อ่านได้ไหม
นี้
อันนึงแว่นมันไม่เห็นไม่เห็นนะ
ร้อนจะเหน็บหนา
มันเป็นแว่นสายตาหนูสายตายาว
ว ข้อสอบให้ทำอะไรก็ทำตามข้อสอบ แล้วก็ตอบตามความจริงครับ
เห็นไหม
บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลัง เพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อ ลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวต่อไป อย่า ห้ามห้ามบอกกันนะครับ ถ้าเสร็จแล้ว
อันนี้เราให้ลูกเกียรติแต่เราตอบ
ความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา โอ้โอ้เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเอาคนแรก อ่านคนที่สอง บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกับอ่ะเร็วๆเพลงจะจบแล้ว จะมีเวลาให้สามเพลง
เขา
ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้น
ที่
นะ
โน้มตัวก้าวออกไป
อ่าให้ใครงงก็ได้ที่
จะ
เราเอาเราวง
กายใจ
เอาสามเดือนเกินหนึ่งปีสิบปีจำไม่ได้
ทำตามพระองค์ อ่านให้ดีอ่านให้ดีอ่านให้ดี
เอาไว้กากบาท
แล้วยืมหยิกตัวเองด้วยนะ มีข้อสอบข้อหนึ่งให้หยิกตัวเอง
กากบาท
กากบาทตรงไหนเนี่ยกอไก่ขอไก่คอควาย
มันมองไม่เห็นนะ
ของเรา
กอไก่ไปสามเดือน
โอ้โอ
คอควายคือหนึ่งปี
้
ขอบคุณพระเจ้า
งองูสิบปี
อ่าคำสุดท้าย
อ้าว
จำไม่ได้เลย
ข้อสอบขอบคุณพระเจ้า
เสร็จแล้วใช่ไหม
เนี่ยสิบปีกากานี่กา
คนที่ห้าใช่ไหม
กาตรงนี้ กาเออกากบาทคูณอะตัวคูณอ่ะ อ่า เนี่ย
อ้าวเร็วเร็วเร็วอ้าวเดี๋ยวอีกเพลงอีกรอบหนึ่งอ่ะ
กาไปเรื่อย
ห้ามบอกกันนะ
เอาไว้กากบาท
ใครบอกโดนตัดคะแนนนะ
แกเสร็จแล้วใช่ไหมแก
สาวกของพระเจ้าสู้ๆ เอาคนนี้เสร็จแล้วช่วยร้องเพลงนี้ด้วยกัน อุ้ย
ก็ไม่มีไงก็มันไม่มีอะไรคำถามคำตอบ
คงไม่รู้ว่า
เสร็จแล้ว
มีเวลาที่เหลือเท่าไหร่
เสร็จแล้ว
มันมองไม่เห็น
กากบาทเอา
ให้สาวกทุกท่านอ่าน
ทำกายจิตใจ
ข้อของพระเจ้านี้แล้วขอกลับ กลับไปทำตามข้อสอบข้อหนึ่งข้อเดียวแล้วรีบส่ง แล้วก็การ
พระเจ้า
แต่กางเขน มันไม่เคยง่ายดาย มันคืองานยิ่ง อ้าวว่ามา ข้อเก็บว่า
ทำให้เสร็จนะคะอ่าเสร็จแล้วค่ะ
ขอบพระคุณขอบพระคุณขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า อ่าขอบคุณพระเจ้าค่ะอ่า
ขอบคุณพระเจ้า
จ้าแล้วก็ใบสุดท้ายข้อข้อที่เก้านี่ขอบคุณพระเจ้านะคะ
แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสามครั้งแล้วก็กลับมาได้
ก็รีบบอก
ความรักเรา
ขอบ คุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าแม่
ลงตัวก้าวออกไปหยิกไหมหยิกตัวเองหรือเปล่า ไม่หยิกใช่ไหม
เจ๊เจ๊บอกว่าไม่มีไม่มีอะไรแป้นแต่แกก็ทำได้เสร็จแล้วนะ
ยิ่งใหญ่
จะแค่พิษให้ถืออานุพันธ์ฝากไง
อ่าขอบคุณ
ไปสู่เส้น
ถือพิษกระซังเด้อ
สามครั้งขอบพระคุณแล้ว
ชัย
พี่วิภาดา
เพื่อ ความรัก
ขอบพระคุณขอบพระคุณ
พี่ปาหนูเขียนท้ายท้ายข้อเหมือนกันหนูก็เขียนท้ายข้อหนู
แบกกางเข
เอาดินสอค่ะ
น มันไม่เคยง่ายดาย
มันมีข้อกากบาท
อันนี้ของ
มันคือ
ไม่รู้
มีหลายชื่อ
งานยิ่งใหญ่
มาได้ยัง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคำ
ที่พระองค์มอบไว้
คำถาม คำ
ให้เรา
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ตอบ
เอาร้องเพลงกันนี้ร้องกำลังใจคนที่เหลือหรือจะเหน็บหนาว
อ่า
ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกายเอ้า บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ
รอเพื่อนก่อนนะคะเพื่อนยังไม่เสร็จสองคนนะคะรอ
ที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะประกาศใจทำตามพระองค์ใจชีวิตประกาศความเอาเร็วเร็วเร็ว จะจบแล้ว แข่งไปสู่เส้นชัยด้วยจะรักรางวัลของเรา แต่คนที่เสร็จแล้วก็อย่าเยาะเย้ยคนที่ยังไม่เสร็จนะ โอ้แล้วว่าข้อสอบยาก
ให้ให้กำลังใจให้กำลังใจ
อ่ะสู้ๆอ่ะ
ให้กำลังใจ
ค่อยๆใจเย็นๆอ่านดี
บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรักใครด้วยใจทำตามเราใจชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยไปแล้วไปแล้วเพื่อจะรับรางวัลของเรา
เจ้าสามครั้ง
คนละอย่างเนาะ
เออข้อเก้าไง
เข้าใจคนละแบบกัน
สามครั้งดังๆเลย
คนละแบบกันบอกกันไม่ได้
พูด ขอบคุณพระเจ้าสามครั้ง
ขอบคุณ
ไม่พูดพูดออกดัง
อ่ะเร็วเร็ว
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า
ๆสามครั้ง
โอ้เพลงจบพอดีเลยนะครับ สองรอบนะครับมาดูนะครับ ตบมือให้กับตัวเองด้วยครับ กี่คนสิบสามคน
ต้องเขียนหนังสือ
สุดยอดนะครับ
มันไม่บอกทีแรกจะได้
มันต้องดูคำตอบคำถามตอบคำถามตอบคำถาม
อ้าวนั่งที่นั่งที่แล้วครูจะดูนะครับว่าใคร ใครทำเสร็จก่อนนะครับคนแรกนะครับ
เขามองเห็น
เก่งมากเลยไม่ได้ล่ะคุณย่า
เอาเป็นคนสุดท้ายก่อนแล้วกันใครเสร็จเป็นคนสุดท้าย เดี๋ยวครูจะถามจะถามความคิดเห็นนะว่า ยากไหมข้อสอบ
ยากไหมคะ
ยาก
มองไม่ค่อยเห็นเขาไม่ได้เอาแว่นมา
ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม แล้วได้หยิกตัวเองไหม
ไม่
ไม่ได้หยิกตัวเองเลย แปลว่าทำข้อสอบไม่เสร็จ ใครหยิกแขนซ้ายตัวเองแล้วรู้สึกรู้สึกยังไง
เจ็บเจ็บ
แล้วหยิกทำไม หยิกทำไม อ่ะเดี๋ยวครูจะมาทวนข้อสอบนะครับอันนี้เดี๋ยวดูคนแรกก่อนที่ตอบ คนแรกน่าจะให้คำตอบเราได้นะครับ คุณคุณใครนะคนแรกว่าไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คุณพี่คุณพี่ไก่คนแรกค่ะ
นี่มาดูคนแรกจะทำนะครับ ข้อสอบ มีอะไรบ้างกรุณาเขียนชื่อนามสกุลให้ถูกต้องโดยตัวบรรจง อ๋อคุณหยาดทิพย์พี่หยาดทิพย์คนแรกตบมือให้พี่หยาดทิพย์ด้วยครับ
พี่ไก่
เดี๋ยวจะได้เต้นเป็นคนแรกเลย
เป็นไงอ่ะ
อ่าคุณได้รับเชื่อพระเจ้ามาทั้งหมดเป็นเวลากี่ปี อันนี้พี่หยาดบอกห้าหกปีนะครับขอปรบมือให้กับพี่หยาดด้วยครับ ทุกคนได้ได้ลงไหมได้ตอบไหม
ตอ
ตอบนะถูกต้องต่อไปพระเยซูคริสต์ทรงลงมาจุติ คนเป็นมนุษย์ในท้องหญิงบริสุทธิ์มีนามว่า
มารี
มารีอันนี้ตอบมารีใครว่าอลิซาเบธอลิซาเบธคือ ยอน
เหรอ
อ่ะต่อไปข้อต่อไปข้อสี่คุณได้รับเข้าพิธีรับบัพติศมาคริสตจักรแห่งไหนนะครับ
อันนี้ถูกทุกคนเลยค่ะแล้วก็สัญญา
ตอบว่าอะไร
พระสัญญา
ก็มีนู่นสายทานคนเดียว
อ๋อสายทานโอพี่พี่เอา
ไม่เป็นไรแล้วแต่ใครจะตอบตรงนี้ ข้อที่ห้าให้สาวกทุกท่านใช้เล็บตรงนี้ผมว่าไม่มีใครทำแน่เลย เมื่อกี้นั่งดูแล้วไม่มีใครทำให้สาวกทุกท่านใช้เล็บหยิกแขนตัวเอง
หนูหยิกแล้ว
หยิกแล้ว
หยิกยัง
แล้วเจ็บ
แล้วหยิกทำไม
เจ็บเจ็บแค่เจ็บ
หนูหนูเขียนว่าคุณคุณจะทำทำไม
เออคุณครูจะถามทำไมกี่ก็เจ็ด
มีมีคำตอบว่าคุณครูจะถามทำไมใช่ไหม
เออใช่
โอเคเอาต่อไปข้อที่หกเวลาคุณเจอกับอุปสรรคและปัญหา คุณจะร้องทูลและอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากใคร
ว่า
มีหนึ่งโมเสสไหนใครตอบโมเสส
ไม่มี
ไม่มีแล้วใครตอบอับราฮัม
ไม่มี
ใครตอบอาดัมเอวา เดี๋ยวตอบว่าอะไร
อับราฮัม
อะไรค่ะ อะไร
ยิงตัวเองผิด
แสดงว่า
ยังเรียนไม่ถึงไม่ว่ากัน
เออไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีข้ององูใช่ไหม
ไออารมณ์มาใหม่
เออ
บอกผิดทุกข้อใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องอธิษฐานต่อพระเยซูคริสต์คือพระเจ้าของเรานะครับ
ก็ไม่จริง
เราก็บอกด้วยนะครับ ข้อต่อไปให้สาวกทุกท่านอ่านข้อสอบทั้งเก้าข้อนี้ แล้วกลับไปทำข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวแล้วทุกคนทำอะไร
เอาเออ
เออทำ
ก็จะห้ามทำข้ออื่น
เข้าใจไหมเข้าใจคำถามไหม
ให้ทำแต่ข้อหนึ่งอย่างเดียว
ข้อหนึ่งข้อเดียวก็หมายถึงว่าให้เขียนชื่อนามสกุลเสร็จแล้วก็ส่งครู บอกแล้วบอกแล้วอย่าหลงกลอย่าหลงกล อ่ะครูจะทวนข้อเจ็ดนะ ให้สาวกทุกท่านอ่านข้อสอบทั้งเก้าข้อนี้แล้วกลับไปทำข้อสอบข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวแล้วรีบส่งคุณครูห้ามลอกกันห้ามบอกกันไม่งั้นจะโดนตัดคะแนน แล้วทำอะไรกันอยู่
อ้าวก็พอดีเราทำกันทุกข้อแล้วค่ะ
มุกนี่นะ
ก็นี่แหละครับเราจะบอกว่าบางครั้ง
มุกเม็ดใหญ่
บางครั้งเออเราอาจจะคาดการณ์ไปเองหรือคิดไปเองนะครับ นี่แหละการเป็นสาวกมันมีอะไรซับซ้อนนะครับเราต้องพึ่งพาพระเจ้าแล้วครูบอกว่าไงให้อ่านข้อสอบ ให้หมดใช่ไหมก่อนทำเห็นไหม
ก็ไม่รู้อ่ะคุณครูคุณครูบอกให้ทำตั้งแต่ข้อหนึ่งยันข้อเก้าก็เอาตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อเก้าเลยค่ะไม่ได้อ่านข้อสุดท้ายกันเลยอ่ะ
ถ้าทุกคนอ่านก่อนนะ ก็ดีไงเพราะว่า นี่เวลาเราไปเจออะไรแล้วแต่
เออ
เราต้องดูก่อนนะครับบางครั้งเรื่องการไปทำเอกสารต่างๆนะครับ
อาฟังลูกฟังฟังหันหน้าไปโน้นหันหน้าไปโน้น
อันนี้มีมีประโยชน์ต่อเรานะครับ บางครั้งเราไป อำเภอไปธนาคารนะครับ เราไม่ได้อ่านถี่ถ้วนเนี่ยพี่พาก็โดนมาแล้ว ขับฟรีสามปีได้สามเดือนใช่ไหมสุดท้ายเขาก็มาเอารถไป เพราะว่านี่แหละมันมันสำคัญเอกสารสำคัญนะครับคุณครูจึงนำมาเพื่อที่จะ ให้พี่น้องนะตระหนักนะครับสาวกของเราตระหนักนะครับว่า บางทีเขาให้อะไรเรามาเนี่ยเราต้องดูก่อนครับอ่านก่อน ถ้าอ่านข้อแรกไม่เข้าใจไปอ่านข้อสุดท้ายก่อนเลย ย้อนอ่านดูไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วครูไม่อยากให้ทำข้อสอบนี้เพราะว่าครูโดนมาก่อน ครูเลยมาเอาคืนที่นี่
แถวนี้
ขอบคุณพระเจ้านะที่คนก็ตอบมานะครับ
เอาไว้เด้ออาทิตย์หน้าเอาไว้เด้อ
เอา
ยังบ่ทันเข้าใจกันเลยเด้
ไม่
อันนี้เข้าใจข้อเดียวน่ะ
อ้าวเดี๋ยว ต่อไปนะครับข้อที่แปดครูบอกว่าให้
บางคนที่ไม่อยากซื้อท่านก็ ใจ
ให้คุณตอบ
นั่นน่ะ
ว่าคุณมั่นใจแค่ไหนที่
สบายเสร็จเลย เพราะเขาขายของ
ว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงนำทางรอดให้กับคุณมีความเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้ปรบมือให้กับคนที่ตอบล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
เอาไปแล้ววัน
ข้อสุดท้ายข้อเก้า สาวกท่านใดที่ทำข้อสอบเสร็จแล้วให้พูดคำว่าขอบคุณพระเจ้าสามครั้งดังๆแล้วกลับไปนั่งที่อันนี้อนุโลมให้นะครับ ขอบคุณสาวกผู้รับใช้พระเจ้าทุกท่านที่ตั้งใจทำข้อสอบแล้วก็ แล้วก็ตอบมาอย่างถูกต้องจริงๆไม่ผิดนะครับข้อเจ็ดที่ว่าให้สาวกกลับไปทำข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวนะครับ แสดงว่า พี่น้องตั้งใจที่จะทำข้อสอบอันนี้ครูก็ขอปรบมือให้นะครับพี่น้องทุกคน ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เป็นแค่บทเรียนเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ
อันนี้เอาใหม่เอาใหม่
ข้อสอบเราจะมีทุกเดือนนะครับเตรียมตัวให้ดีอาจจะมาในรูปแบบของคัมภีร์หรือว่าพระคำของพระเจ้าหรือผู้รับใช้ของพระเจ้า ก็ได้หลายอย่าง ก็วันนี้ก็ขอปรบมือกับทุกคนด้วยนะครับเก่งมากนะครับเราเก็บเก้าอี้เดี๋ยวเราจะซ้อมเต้นกันนะครับวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่
นี่นะคะ
พี่น้องทำข้อสอบจนเสร็จเนาะแล้วก็ตอบกันอย่างถูกต้อง
เก็บแค่นี้